สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ นอนได้แล้วยังไม่นอนครับ รอข้าวมาส่งผมเพิ่งสั่งข้าวไปตะกี้ หิวข้าวมากเลยสั่งโจ๊กไปกินเมื่อกี้ นอนไม่หลับ หลับไปแล้วด้วยหลับไปตอนกี่โมงไม่รู้แล้วก็เพิ่งตื่น ตื่นเช้าจัดเลย ทำไงวะเดี๋ยว เออมาดิ สวัสดีครับ มองแล้ววะ อันนี้มาไลฟ์รอรอข้าวมาส่งเนี่ย ผมว่าผมหิวรอข้าวมาส่งไม่มีอะไรทำเลยมาไลฟ์สด เล่นนะครับแก้เหงา Morning ครับ Morning ครับผม ไม่ง่วงเหรอ เพิ่งตื่นครับ เพิ่งตื่น อยากหลับต่อเนี่ยเอ้ย ตื่นเช้าจังปกติไม่ตื่นเวลานี้นะครับไม่รู้เพราะอะไรมันอยู่ดีตื่นเวลานี้เฉยเลย แล้วก็อยากนอนต่อด้วย มากล่อมได้ไหมรอ รอเล่น สั่งอะไรมากินคะ สั่งโจ๊กครับผม โจ๊ก เพราะว่าหิวอะไรร้อนๆอ่ะ ก็เลยสั่งโจ๊กมากิน ล้อเล่นเหรอล้อเล่น กินแล้วนอนต่อใช่ไหม ไม่รู้เหมือนกันครับ ไม่รู้ว่ากินถ้าจะกินแล้วก็น่าจะหลับต่อแหละมั้งเพราะว่าพอเรากินเยอะปุ๊บหนังตาเราก็หย่อนไงพอหนังตาหย่อนปุ๊บเราก็ง่วง ใช่ปะ ทุกคนเป็นเหมือนกันไหมครับพอเวลากินเยอะปุ๊บ มันก็จะแบบง่วงอ่ะ ถูกถูกไหมล่ะผมบอกแล้ว พี่ดูง่วงๆนะครับผมเพิ่งตื่นครับแต่ว่ามันง่วงอยู่อะ รอข้าวมาส่งอยู่ ทางนี้ยังไม่นอนเลยทำไมไม่นอนน่ะ ทำไมถึงไม่นอนครับเราไม่นอนมันสุขภาพไม่ดีนะ ทางนี้ยังไม่นอนอ้าวอ่านไปแล้วขนาดนี้ขนาดยังไม่กินก็ง่วงแล้ว รออะไรอ่ะ ขนาดอันนี้อันนี้ยังไม่กินเลยเนี่ยผมยังง่วงเลยอ่ะ ถ้าผมว่าผมกินปุ๊บผมหลับเลยเนี่ย หลับแบบปุ๋ย ไม่ง่วงอ่ะทำไมไม่ง่วงอ่ะครับ ไม่มีคน นอนกล่อมเหรอ เริ่มมานิดนึง แนะนำให้ไปกินข้าวนะครับ ถ้าบอกว่าใครไม่ง่วงนะครับผมแนะนำให้ว่าไปกินข้าวเราก็จะหลับนะครับผม สนใจมากล่อมหรือเปล่าเอาดีๆ เอาดีๆ เอาดีๆนะครับ รุ่นนี้ไม่เล่นนะครับหรอ อยากเปย์ อยากเปย์เปย์อะไรครับ เปย์มาดิถ้าอยากเปย์ก็เปย์มาครับของขวัญมีตั้งเยอะ หรอกไม่ต้องเปย์หรอกเกรงใจ ขอบคุณนะครับขอบคุณอะไรเนี่ยหัวใจนะครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ ดีครับผมดีครับ สวัสดีครับสวัสดี ทุกคนนะครับ เข้ามารอผมสั่งข้าวนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารอผมสั่งโจ๊กด้วยนะครับถ้าโจ๊กมาเมื่อไหร่ผมก็จะไปกินโจ๊กนะครับขอบคุณทุกคนที่มารอเป็นเพื่อนผมนะครับ ทุกคนหิวข้าวกันหรือเปล่า มีใครหิวข้าวไหมครับ มีใครหิวข้าวเหมือนผมไหม หิวเธอได้ปะอ้าวหยอก หยอกซะแล้ว ไม่เรียบ อย่าหยอกเยอะนะหยอกเยอะมันนี่นะครับ ถ้าหยอกเยอะจะเป็นเรื่องนะครับ ตอนนี้อยากนอน เอ้ย เราไปนอนพร้อมกัน เราไปนอนพร้อมกันได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอข้าวผมใกล้มาส่งแล้วผมค่อย ผมจะไปแล้วเพราะว่าผมรอโจ๊กผมมาส่ง แต่เฝ้าเธอก่อนไง ขอบคุณครับเออ ใครเขากินข้าวเวลานี้เยอะแยะไป พอกินข้าวเวลานี้เยอะแยะไปครับผมเนี่ยแหละครับหนึ่ง เพราะว่าอยากกินอะไรที่มันร้อนๆครับก็เลย กินข้าวเวลานี้ เมาอ่ะเมาพูดง่ายว่าเมาอ่ะ เมา คนเมาก็พูดไม่รู้เรื่องหรอกครับ ตรงนี้กินแล้วนอนต่อชัวร์ <laughs> รู้ได้ไง กินแล้วก็ง่วงครับ เก่ง เก่งจริงเปล่าครับ เก่งขนาดไหนกันเชียวหึ กินอิ่มแล้วหนังตาตก ใช่ครับถูกต้อง แบบนี้ แบบนี้บ้าตาแบบเนี้ย ประมาณนั้น เอ็นดูแบบเอ็นดูหนูรู้ไหมปะ ขอดูกล้ามครับไม่ให้ดูครับ โอ้ไม่มีกล้ามโอ้ยปวดคอ นอนยัง นอนไปแล้วครับรอเพิ่งตื่น รอข้าวมาส่งเนี่ย ข้าวมาส่งช้ามากเลย เดี๋ยวนวดให้ใช่หรอ นวดดีๆนะครับ นวดดีๆครับนวดเขาเรียกว่าอะไร แบบว่า นวดแบบว่าระวังระวังด้วย เพราะว่า เพื่อมันไปโดนเส้นเนี่ยถ้านวดไปโดนเส้นแล้วเส้นมันจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวนวดนวดเก่งนะครับอ๋อใช่เหรอนวดเก่งเหรอครับ ก็ เอ้ยผมเข้าตา ได้ไปชายแดนครับได้ไปชายแดนครับไม่ได้ไปครับ กี่โมงแล้ววะโอ้ยเพิ่งสิบเจ็ดเอง หิวข้าววะเนี่ย มีใครแบบว่าตอนเช้าๆแบบว่าตอนเช้าๆชอบกินโจ๊กเหมือนผมปะ ผมแบบตอนเช้าๆชอบกินโจ๊กจัดเลยแบบ มันอร่อยอะ สั่งโจ๊กไปนานยัง สั่งโจ๊กเพิ่งสั่งเมื่อกี้ครับโจ๊ก เพิ่งสั่งเมื่อกี้เลย เดี๋ยวน่าจะมาส่ง สามสิบสี่สิบนาทีมั้งเส้นอะไรขึ้นได้เลยครับ เส้นกล้ามเนื้อครับ เส้นกล้ามเนื้อ อาจจะขึ้นนะดิ ถ้านวดไม่ดีอะนะ <sighs> ตื่นทีเย็นแล้วโอ้โห ไม่ได้ตื่นเย็นหรอกครับตื่นอีกทีทุ่ม ไม่แน่ก็ตื่นอีกทีสองทุ่มอ่ะผมอ่ะ นอนกินบ้านกินเมืองจัดเลยเฮ้ยแต่ว่าถ้าผมตื่นเวลานี้ผมอาจจะตื่นน่าจะน่าจะตื่นไวอยู่ครับไม่น่าจะตื่นดึก น่าตื่นแบบว่า เย็นเย็นอ่ะ อืมตื่นเย็นประมาณนั้นแหละไม่น่าจะตื่นดึก เพราะปกติผมนอนดึกมาก นอนดึกไม่พอนอนเช้าด้วย สักสี่โมงไหมประมาณนั้นแหละ ประมาณนั้นครับประมาณนั้น คนเหนือหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนเหนือครับ คนไทยแต๊ๆเจ้า คนไทยแต๊ๆครับ บ่ใจคนเหนือครับ เอ้ย แป๊บ อุ้ย เพิ่งตื่นเหรอใช่ครับเพิ่งตื่นครับ แต่เช้าเลยอะ <laughs> รอข้าวมาส่งครับ รอข้าวมาส่งก็เลย มา ไลฟ์เล่นเพราะว่าเหงาไม่มีอะไรทำ ทุกคนหยุดกันนี่ใช่ป่ะเวลาวันเนี้ยวันนี้ทุกคนหยุดกันใช่ป่ะสาว งอมงอมอะไรอะ เริ่มง่วงๆแล้วมันง่วงนี่ไปพร้อมกันได้ไหมอะ ขนาดเพิ่งตื่นยังหล่อเลย <laughs> ไม่หล่อหรอกครับ ได้จิ ได้รอรอรอประมาณ แป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกอีกแป๊บเดียวอีกประมาณแปดโมงประมาณสี่สิบกว่าเดี๋ยวไปละ เพราะว่าข้าวก็น่าจะมาส่งละ <sighs> ไปไว ใช่ก็ อดคุยเลย ถ้าอยากคุยต่อนะครับ ฟอจมาแล้วครับ <laughs> อยากคุยต่อฟอจมาแล้วครับเพราะผมผมมาไลฟ์ผมมาคุยมาเล่นๆไงมาไลฟ์เล่นๆไม่ได้อะไรเลยมาไลฟ์เงาๆอ่ะ แต่ว่ารอข้าวมาส่งแค่นั้นแหละ แน่ ต้องขอ <laughs> หน้าช่องเลยครับหน้าช่องเลยหน้าช่องเลย N จุด N O N Z underscore หน้าช่องเลยครับ ไปหน้าช่องเลย หน้าช่องผมมีอยู่ผม เขียนไว้อยู่ ขายตรงไม่ได้ขายตรงไม่ได้ขายตรงไม่ได้ขายตรง แต่แค่บอกว่า เอ่อมี มีใจมีใจก็ไอจีครับเอ้ย ไม่ใช่พูดไม่ได้ มีใจก็ไอ อะไรวะมีใจก็ไอจูครับแค่นั้นแหละ ไม่ยากไม่ยาก <laughs> ผมส่งใหม่แล้ววะ ฟอไปแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวผมดู iPad อยู่ข้างๆผมนี่ ดูได้นะครับ ผมดูได้นะ รอแป๊บ เดี๋ยวรู้จักนนนิวตั้ง รออะไรอ่ะ <laughs> นนนิวตั้ง อ้าว นั่นแหละครับ นี่นี่นี่ ฟอกลับแล้วฟอกลับแล้ว อุ้ยคนดังด้วยนะเนี่ย คนฟอ โห คนฟอห้าหมื่นกว่า ตื่นเช้าจัง นี่ครับนี่ครับผม ไม่ดัง โอ้โห ไม่ดัง คนฟอตั้งห้าหมื่นกว่า ผมคนฟอนี่ติดเดียวเอง ตัง อะไรวะผมพูดไม่รู้เรื่องแล้วครับทุกคน ผมหิวข้าว ผมหิวข้าว หิวข้าว อืม เดี๋ยวได้กินแล้ว ใช่ครับ รอ น่าจะใกล้ น่าจะใกล้มาส่งแล้วมั้ง มันดูได้ปะวะ เอ๊ะ มันดูไม่ ได้ปะตรงเนี้ย ประมาณ สี่สิบ ประมาณสี่สิบอะ น่าจะมาส่ง ทุกคนชอบกินโจ๊กใส่ไข่ปะใส่ไข่แบบว่า ไข่เยี่ยวม้าอะไรเงี้ย มีคนชอบกินไหมครับ แต่ว่าไข่เค็ม ไข่ต้มอะไรเงี้ยผมชอบมากเลย แบบว่าใส่ทุกอย่างอ่ะใส่หมูสับใส่ทุกอย่างใส่ไข่ทุกอย่าง โจ๊กใส่ทุกอย่าง แล้วก็ใส่ไข่ทุกอย่างนั่นแหละผมแบบว่าชอบมาก I love อะ I love I love her I love I love ไม่มีคนพิมพ์เลย แปลว่าไม่มีคนชอบกินโจ๊กเหรอ ป้าพิเศษไข่หมดแผง <laughs> ไข่หมดแผง พิมพ์แล้วโอ้ผมไม่เห็นอะแต่ว่าชอบกินใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็นแปลว่าชอบกินโจ๊กใช่ไหมนั่นแหละ ชอบเหมือนกันครับ I love I love คนกินโจ๊กเหมือนผม ดีครับสวัสดีครับผม กินหมด ถูกต้อง I love คนกินโจ๊กเหมือนผมนะครับ I love อ้วนตัวตาละ อ้วนไม่อ้วน คนกินโจ๊กอ่ะ คนกินโจ๊กหุ่นดีนะครับ ผมจะบอกไว้ คนกินโจ๊กอะหุ่นดีมาก คนขับกำลังไปส่งอาหารให้คุณอ้าว มาแล้วครับเริ่มใกล้แล้วผมเริ่มใกล้ได้กินแล้วเฮ้ยแล้วขอบคุณครับ ใกล้แล้ว ใช่ ใกล้ความฝันแล้วครับเริ่มใกล้ได้กินแล้วโจ๊กใส่ไข่โจ๊กใส่ทุกอย่างแล้วก็ใส่ไข่ทุกอย่างด้วย ไข่ต้ม ไข่ลวกเอ้ยไข่ต้มไข่เอ้ยไข่ลวกไข่เค็มไข่ เยี่ยวม้าแล้วก็หมูสับ นู่นนี่นั่นผมใส่หมดอะ เพราะว่าผมหิวมากตอนนี้ เมนไม่ขึ้นอ่ะอ้าว ผมไม่รู้เหมือนกัน TikTok มันเป็นอย่างนี้แหละครับเมนมันชอบไม่ขึ้นครับมันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้ ใส่ขิงสักโลเหรอเอ้ยผมสั่งขิงมาด้วยผมก็กินขิงนะ แต่กินไม่เยอะอะ แบบไม่ค่อยชอบกินขิงอะ กินโจ๊กเลยหล่อเหรอ ใช่ครับผม คนกินโจ๊กจะหล่อครับ ใครกินโจ๊กจะหล่อสวยหมดหุ่นดีด้วย อันนี้เรื่องจริงครับ ใครกินโจ๊กหล่อสวยหมดหุ่นดีด้วย ไม่ได้โกหก แบบแรกเหมือนไทยมาก ไทยไหนครับ ไหนดีจริงเปล่า จริงครับผม ถ้าไม่เชื่อผมก็ลอง ใครไม่เชื่อผมก็ลองสั่งโจ๊กมากินดูครับ ลองซื้อโจ๊กมากินดูจะได้รู้ว่ามันสวยมันหล่อจริง เดี๋ยวกินโจ๊กทุกวัน ถูก กินโจ๊กอ่ะต้องกินใส่ทุกอย่างด้วยนะครับ ไข่ทุกอย่างแล้วก็เนื้อทุกอย่าง เอาไปเลยครับ อีกาหม้อขนาด เฮ้ยเฮ้ย มันจะมาแล้ว จะมาแล้วครับ จะมาแล้ว จะมาแล้ว ทุกคนครับ ผมไปก่อนนะครับ ผม ผมกินโจ๊ก ผมกินโจ๊กก่อน แป๊บนึง ทุกคนจะมาแล้วครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย